สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เจ ดับเบิลยู เอ็น เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้รัฐบาลประยุทธ์มีหนาวแน่ สลิ่มดิ้นพล่าน ทักษิณประกาศลั่น กลับไทยแน่ ชี้มหาวิกฤตรอบนี้ยิ่งกว่ายุคต้มยำกุ้ง คุณทักษิณลั่น งานนี้กลับไทยแน่ เมื่อไหร่เดี๋ยวรู้กัน คุณทักษิณชี้มหาวิกฤตรอบนี้ยิ่งกว่ายุคต้มยำกุ้ง ทุกอาชีพตอนนี้สุดกันหมดแล้ว เผยจ่อทำหนังสือชีวประวัติรูปแบบใหม่ โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คุณโทนี่ วูดซัม หรือคุณทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีได้ร่วมสนทนาในรายการ แคร์ขับเฮาส์ แคร์ทอล์กตอน โทนี่สอนน้อง พังพินาศกันไปใหญ่ เจ็บได้แต่ไม่จบ ล็อกดาวน์ไปทำไม ถ้าไม่ตรวจเชิงรุก โดยช่วงตอนหนึ่งผู้ร่วมเสวนาได้สอบถามถึงการที่ผู้นำเปลี่ยนคำสั่งไปมา ทำอย่างไรให้เข้าใจคนธรรมดา โดยคุณโทนี่ได้ตอบว่าการเป็นผู้นำต้องรู้จริง และวางแผนชัดเจนไม่ใช่นึกอะไรได้ก็สั่งทุกประเทศ ไม่ใช่อะไรสั่งเกี่ยวกับองคาพยพจำนวนมาก ผู้นำสั่งเคลื่อนแล้วมันเบรกไม่ทันต้องรู้จริง ไม่ใช่สื่อสารหลายคน ถ้าผู้นำไม่เสนอเอง ให้โฆษกรัฐบาลพูดก็ได้ แต่ต้องชัดเจนทุกอย่าง ธรรมชาติมนุษย์เวลาไปเป็นผู้นำในองค์กรไหนสิ่งที่ติดตัวมาก็คือนิสัยใจคอ ก็ติดมาใช้ตรงนั้น ตอนที่ทรัมป์ชนะ มีคนถามว่า ทรัมป์จะเป็นอย่างไร ผมก็บอก ทรัมป์เป็นนักธุรกิจ จะไม่มีโปรโตคอลเลย อะไรที่เป็นประโยชน์ก็พร้อม reverse เลย และการเป็นนักธุรกิจอสังหาคนสำเร็จต้องเป็นคนบ้า เลยบอกว่าเตรียมรับนโยบาย Crazy Policy ได้เลย นี่คือสิ่งที่ติดตัวมา ผู้นำเราเป็นทหารมาทั้งชีวิต เขาจะเป็นแบบราชการ ใช้งบประมาณหาไม่เป็น จะไม่เข้าใจคนทำมาหากิน สิ้นเดือนก็มีเงินเดือนใช้ อยู่ที่ว่าเขาจะฟังนักธุรกิจบ้างไหม ถ้าเขาคิดว่านักธุรกิจจะมาเอาผลประโยชน์ก็แคบ ก็สั่งอย่างเดียว เลยเป็นแบบนี้ เป็นธรรมชาติ ส่วนจะให้เขาเข้าใจเราว่าคนธรรมดาได้อย่างไร คุณโทนี่ระบุว่าต้องให้คุณเจริญสอนเพราะเขาสนิทกับคุณเจริญ ทั้งนี้คุณหมอบูล บูลอารยพลได้เข้ามาร่วมสอบถามถึงประเด็นเงินประกันสังคมที่มีถึง สอง ล้านล้านบาท หลายประเทศในโลกเขาคืนมาหลายสิบเปอร์เซ็นต์ ทางกลุ่มพยายามไปหานายกเท่าไหร่ก็ไม่ยอมคุยกับเรา อยากจะถามความเห็นว่าเงินประกันสังคมเอามาคืนหรือให้พวกเราเข้าถึงได้หรือไม่ โดยยังถามคุณโทนี่อีกว่าจะกลับมาเมื่อไหร่ ทุกคนคิดถึงมาก โดยคุณโทนี่ได้กล่าวตอบกลับว่ากลับแน่ แต่เมื่อไหร่ค่อยบอก ส่วนสำหรับเรื่องประกันสังคม วันนี้หนักใจ ทุกอย่างข้อมูลไม่รวมกัน สร้าง Big Data ที่เข้าถึงง่าย ต่อไปเราลำบาก ถ้า Data ไม่มีก็ Machine Learning Deep Learning ไม่ได้ ทุกวันนี้ระบบราชการเราที่ห่วงข้อมูลมันอันตราย ประกันสังคมควรเข้าถึงข้อมูลได้ ถ้าช่วงนี้ผมถือสิทธิ์เขาลำบาก น่าจะเป็นสิทธิ์ของเขาที่เอากลับบางส่วนได้บ้าง ให้เขาผ่อนคลายความเดือดร้อน การปกครองแบบ flexibility หรือความยืดหยุ่นโดยมีข้อมูลชัดเจน ให้เขาเลือกเองจริงๆ ทุกวันนี้ราชการเป็นหนี้กองทุนประกันสังคมทุกอย่างต้องโปร่งใสกว่านี้ ถ้าไม่โปร่งใสต่อไปคนไทยจะลำบากกว่านี้อย่างมาก ในช่วงท้ายของการร่วมพูดคุยในคลับเฮาส์ในครั้งนี้คุณโทนี่ได้ระบุว่าครั้งนี้เป็นวิกฤตสำคัญของประเทศยิ่งกว่าต้มยำกุ้ง เป็นความเดือดร้อนที่ครบทุกรูปแบบ หากเอาข้อมูลจากทุกภาคส่วนมาระดมสมองแก้ปัญหาจะมีคัมภีร์การแก้ปัญหาได้ดีทีเดียว ตอนนี้สุดๆทุกอาชีพแล้ว มีแค่บางอาชีพที่ไปได้ เช่นนักลงทุน เล่นหุ้นเก่งๆ หรือการค้ากับรัฐบาล นอกนั้นเหนื่อยหมด ขนาด Consumer Product ก็หนัก เพราะกำลังซื้อมันไม่มี ทางนี้ผู้ร่วมเสวนาได้ถามว่า คิดว่ารัฐบาลคงโควิดไว้เพื่อป้องกันการชุมนุมหรือไม่ คุณโทนี่ได้ระบุว่าไม่อยากจะคิดแบบนั้น ตอนนี้สถานการณ์ฉุกเฉินที่ต่ออายุยาวที่สุดในโลก คิดว่าคงไม่คงไว้ แต่เอาไม่อยู่มากกว่า ผลพลอยได้คือสกัดม็อบ อาจจะสะดวกขึ้น แต่ม็อบเด็กนักเรียนระดับหนึ่ง แต่ม็อบคนที่จะเจ๊งไม่มีจะกินจะหนักกว่าเดิม ส่วนความคิดที่ให้ลดเงินเดือนราชการ เยียวยาประชาชนนั้นคุณโทนี่กล่าวว่าเป็นเรื่องยากของรัฐบาลที่จะตัดสินใจอย่างนั้นปัญหาก็คือรัฐบาลต้องให้ข้าราชการได้สำนึกว่าเรากินเงินเดือนจากภาษีของประชาชน ถ้าวันนี้ประชาชนลำบากไม่มีเงินเสียภาษีก็เก็บรายได้ได้น้อยลง ข้าราชการก็ขึ้นเงินเดือนไม่ได้ สมัยผมราชการบริการประชาชน ถ้าประชาชนอยู่ดีมีสุข ข้าราชการก็จะมีเงินเดือนขึ้นมีโบนัส และยังระบุถึงมาตรการรัฐที่กู้เงินมาแจกว่าแจกเงิน ถ้าเรามีเงินเหลืออย่างสิงคโปร์ปีหนึ่ง เขามีรายได้เยอะขึ้น ก็คืนเงินให้ประชาชน แต่กู้มาแล้ว แทนที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจ แจกไปไม่กี่มื้อก็หมด แต่เศรษฐกิจพังก็ไม่คุ้มกัน การแจกเงินไม่ต้องใช้ความคิดเลย ถ้าใช้ความคิดต้องแยบยลที่จะให้เศรษฐกิจมันฟื้น ให้หมุนหลายๆรอบ แจกเงินหาเสียงง่ายมาก ก่อนจบคุณโทนี่ยังเปิดเผยว่า ได้ทำหนังสือชีวประวัติแล้ว โดยจะออกปลายปีนี้เป็นหนังสือรูปแบบใหม่ ที่มีลิงก์เว็บตูนโดยต้องรีบทำเพราะตอนนี้ยังจำเรื่องราวต่างๆได้อยู่ โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น รอการกลับมานะคะ ขอให้กลับมาเร็วๆและไวๆนะคะ ขวัญใจคนจน คุณทักษิณค่ะ ถ้าท่านกลับมาจริงๆนี่สลิ่มแถวบ้านผมอกแตกตายยกฝูงเลยนะครับ รีบๆกลับมาค่ะ รออยู่นะคะคุณทักษิณ ขอให้กลับมาเถอะค่ะ ผู้นำเก่งและฉลาดคนไทยจะรอดกันหมด ควายโง่ๆเราไม่ต้องการค่ะ กลับมาเถอะค่ะคุณทักษิณประเทศไทยไม่ไหวแล้ว ยังมีท่านนี่แหละค่ะ พอเป็นแสงสว่างที่จะพาคนไทย ผ่านวิกฤตโควิดนี้ไปได้ แต่ก็นะ ผมเชื่อว่าคนไทยส่วนมากต้องการท่านแน่นอน ไม่ได้ต้องการพญาฝูงควายเป็นผู้นำครับ ผมจะเป็นเสียงเล็กๆเสียงหนึ่งคอยสนับสนุนท่านต่อไปเรื่อยๆครับ กลับมาเลยครับ ให้ควายกลับไปทำนาเหมือนเดิมเถอะครับ กลับมาเถอะค่ะ มาขับไล่พวกมีอิทธิพล ออกไปจากประเทศไทย ก่อนที่ลูกหลานจะบ้าตายเพราะยาเสพติดเกลื่อนเมือง กลับมาไวๆนะท่าน ประชาชนรอท่านอยู่เสมอ รักท่านครับ ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ข่าวสด ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัสดีค่ะ